ได้แนววูสอตูอ้เลยนะครับอาจจาะซ้อมๆ้ปมาตะหวดก็ได้นะผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่จสถานีบ้านซ้ายของขบวนรถโตรวจดราม่าบอลอันตรายขณะเที่ลงจากขบวนรถ ดตรวจสอบตีของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถตรวเทียบสถานีบ้านโป่งทางพราที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถตรวจที่เศษขบวนที่สามเจ็ดและขบวนรถตรวจที่เศษขบวนที่สี่ห้าสถานีกลางกรุงเทพอนิวัติสุขบายทางสถานีสุไหมวโซนลบและสถานีประดังเบารขอความปรานาผู้เดินสายทุกท่านโปรดอย่าใช้รบลล์บนด้ายทางขึ้นลงหรือเบเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่เดินสายเนื่องจาก อตรายร้า,ายแรงได้ค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรีสถานีเพชรบุรีสถานีทัวหิตเป็นสถานีต่อไปตามลาดับค่ะสถานีบ้านโป่งในกา,านรของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปาการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีกขอขอบคุณค่ะ